ข่มกันนะครับ ถ้าอายุพอๆ กันนะครับ แต่ว่าถ้าพี่แก้วอายุมากกว่านี่พี่หนุ่มเขาจะร้องเลยนะครับ เขาจะกลัวครับ บารมีข่มกันเหมือนกันครับ ครับผม พบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ ทั้ง FC เก่า FC ที่เพิ่งติดตามนะครับนี่ ก็วันนี้เราจะพาหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อของเราเองนะครับ ของผมเองนะครับ ที่พลายแก้วนะครับ วันนี้เรามีโปรแกรมนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยม ใครก็ต้องรอติดตามนะครับนี่ ก่อนจะไปไหนนี่เราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ เพื่อให้ดูสะอาดสะอ้านนะครับ ต้องล้างเขาก่อนนะครับนี่ ก็ช้างเชือกนี้นี่มีชื่อว่าพลายแก้วนะครับ พลายแก้วอายุ 15 ย่าง 16 ปีนะครับ ก็สมส่วนครับ ก็จะดูสูงๆ นิดนึงนะครับ มีลักษณะช้างที่หุ่นของเขานี่จะดูสูงนิดนึงนะครับ หุ่นดีครับ หุ่นดี เสียอย่างเดียวคืองาเขาไม่ค่อยออกนะครับ งาเขาออกช้าครับ ก็อุปนิสัยของเขานี่ค่อนข้างจะดีสำหรับครอบครัวนะครับ ก็สำหรับไปแห่งานแห่การก็ดีครับ แต่ว่าเวลาไม่มีควาญอยู่นี่ก็จะขี้ดื้อนิดนึงนะครับ ก็เป็นธรรมดาของช้างวัยรุ่นนะครับ ช้างไม่มีควาญก็ต้องขี้ดื้อเป็นธรรมชาติแหละครับ ก็มาทักทาย FC ตอนเย็นนะครับนี่ เอาสุดหล่อไปอีกช่องของเราเองครับ ก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนครับ ก็ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาครับ ดูแลช้างเยอะหน่อยครับ ไม่ค่อยมีเวลา พาพี่แกออกเดินครับ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่แกออกเดินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมอีกหลายๆเชือกเลยนะครับนี่ ต้องติดตามนะครับ ต้องติดตาม เพราะวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณพ่อให้ วันนี้ผมจะให้คุณพ่อเป็นคนขี่นะครับ เดี๋ยวผมจะล้างให้คุณพ่อขี่นะครับ มี FC ท่านหนึ่ง ท่านสอบถามมาว่าพลายแก้วทับเป็นหรือยังครับ พลายแก้วทับยังไม่เป็นนะครับ เพราะว่าผมไม่กล้าทับนะครับ คือผมต้องระมัดระวังหน่อยครับ เพราะว่าช้างวัยรุ่น เดี๋ยวนิสัยเขาจะเปลี่ยนนะครับ ผมก็เลยไม่กล้าทับ ถ้าทับนี่เขาทับได้นะครับ แต่ ติดไม่ติดก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าให้ทับนี่คือเขาทับนะ เพราะเป็นช้างวัยรุ่นนะครับ ความห้าวนี่ อยู่กับตัวเขาตลอดนะครับ ความห้าวของเขานี่ไม่ต้องห่วงครับ ห้าวตลอดครับ คือเห็นเพศเมียนี่ไม่ได้เลยนะครับ นี่ต้องเข้าไป ดมไปหอมเขาอยู่เรื่อยแหละครับ เป็นภาษาช้างวัยรุ่นก็ธรรมดาแหละครับ ก็ตอนนี้ผมก็ง่ายๆคือผมไม่กล้าทับครับ ถ้าทับแล้วผมกลัวนิสัยเขาจะเปลี่ยนครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ นิสัยเขาค่อนข้างจะดีแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเขาจะ ทับไปเดี๋ยวเขาจะ นิสัยเปลี่ยนครับ ผมก็เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ย ช้างตัวโตขนาดนี้นิสัย เปลี่ยนนี่แก้ยากครับ เพราะว่าอายุเขาก็15ปีย่าง16ปีแล้วครับ ช่วงนี้แหละครับ ช่วงวัยกำลังอยากลองครับ จะวัยประมาณ15ถึง20ปีนี่ครับวัยที่เขาจะเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ ถอยมาเนี่ย เดี๋ยวเรารอคุณพ่อมาก่อนนะครับนี่แป๊บหนึ่งครับผม ต่อเลย เอา เบาๆนะแก้ว ให้พ่อขึ้น หน่อยเร็ว เอาหนึ่งสองสามเบาๆ เอาสูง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  อ่ะ ครับผม เยี่ยวแตกเลย คุณพ่อขึ้นครั้งนี่เยี่ยวออกเลย <laughs> มาเดิน เดี๋ยวไปรออยู่ข้างหน้า ครับมาแล้วครับ ก็ถือว่าออกกำลังกายไปในตัวนะครับ เดินเลยครับ พุทธจั่ว โอ้ ถือยังไงให้หล่นนี่โอ้
โอ้ตา ตาตักเมา หอยกูด
ก็วันนี้เราถือโอกาสออกกำลังกายไปในตัวนะครับ มาเยี่ยมพี่หนุ่มสุรินทร์ซะหน่อย
โอ้เจียงหัวแก้เลยไหมก็เลือดแต่แล้วมั้ง
ไปหาสาวบิ๊กซีได้ไหมสาวบิ๊กซี พูดจีบอยพื้นที่ ฮะ ฮะ ไอ้ว่าหนึ่งบ่ แม่นบ่โอ้ เรามาหาพี่หนุ่มสุรินทร์ เอาสวัสดีครับควานสิทธิ์
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ เป็นไงมาไงครับ
พอดีจะ เข็นสับปะรดไปไว้ก่อนครับ
อ๋อ ใส่รถไว้ก่อน
ให้เชือกละ
เชือกละรถซาเล้งคนละซาเล้ง
รถ ตอนเย็น
อ๋
แล้วก็ก่อนนอนก็โยนหญ้าครับ
อ อ๋อ ก็วันนี้เรา ถือโอกาสมาเยี่ยมครับ พาพี่แก้วของเรามาเยี่ยมพี่หนุ่มสุรินทร์ซะหน่อย เดี๋ยววันไหนออกเดินก็บอกนะครับเดี๋ยวจะเดินเป็นเพื่อน แต่มาอยู่ใกล้นะครับ จะอยู่ห่างๆ <laughs> เดี๋ยวนู้น
นะยืนกินตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะเปิดป้ายนี้ออกให้
อ๋อทอนหน่อยนี่โอ้ไป ครับผม
ผ่านได้
ก็ที่เห็นใส่โซ่สองขานี่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ
กันไว้ครับผม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนี่โอ้ ทำความสะอาดทีแล้ว
แล้ว
สะอาดสะอาดดีเนาะ
ก็ให้สะอาดแล้ว
เป็นไงบ้างพี่หนุ่มทุกวันนี้
ไม่เป็นไรอาการดีขึ้นแต่ไม่มีเพื่อนที่จะเดิน
มีคนขี่ว่างั้น
ขี่ได้แต่ว่าไม่มีคนคุมข้างล่าง
ก็บอกสิก็เยอะแยะควานช้าง
ลืมใจเขา บอกบ่อยก็เป็นใจของมันมากเนาะ
ดูพี่
Bilang sit nih.
ย่างเท่าไหร่ครับ
Padahal na. เอดอกก็น้องไงbilang nang.
เออก็เออันนี้ดิ รีโมทตู้จานรับไอ้กลัวป่ะ
โอ้ แต่นกปองไอ้นี่ดอกก็บุญนั่นใช่ไหมนะ
ดูพี่หนุ่มกับพี่แก้วสิครับนี่ ก็ง่ายๆคือ ช้างที่เขามีอายุพอๆกันนี่เขาจะไม่ค่อยกลัวนะครับ เพราะว่า
เดี๋ยวเอาน้ำไปให้พี่โก้ก่อน น้ำให้พี่โก้
เพราะว่าพี่หนุ่มนี่ จะอายุ เยอะกว่าพี่แก้วคือพอๆกันแหละครับ ตัวหนอยี่ไม่ ปะ พอจีมุดจีนักสั่งหน่อย จ่าสมเนาจ่าสมเนา เอา
Rồi cho ta ừ.
หันรถ ลาแล้ว
Tủ của em thôi.
วันนี้ให้เขายิงวันนี้ให้พอแล้ว
Hả hả ai cái này
คือ ปกตินี่ พี่หนุ่มเขาจะหันหลังให้นะครับ แต่พอดีว่าอายุเขาไล่เลี่ยกันนะครับก็เลย ยังสงสัยนะครับว่า มายังไงอย่างนี้นะครับคือบารมีเขาจะข่มกันนะครับถ้าอายุพอๆกันนะครับ แต่ว่าถ้าพี่แก้วอายุมากกว่านี่พี่หนุ่มเขาจะร้องเลยนะครับเขาจะกลัวครับ บารมีข่มกันเหมือนกันครับ
Giờ có mà
ก็ความสูงก็ เกือบจะพอๆกันแล้วครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ๋อ ความสูงก็จะพอๆกันครับดูไกลๆ พี่หนุ่มจะตัวยาวกว่านิดนึงนะครับ ดูความจิตของอาบน้ำให้พี่โก้ ได้ข่าวว่าจะตกมันตกไหมนี่
มันทำไม่รู้เลย เรากูแล้วก็ที่แต่แบบไม่รู้เลยเอ้า
สุดยอดครับสวยงามครับ พี่หนุ่มอายุกี่ปีพี่หนุ่มนี่ ประมาณ19 ปีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ถึงอยู่บ่ผมว่าอยู่ประมาณ17 18
ไม่ใช่หรอกประมาณ19นี่แหละ18 19นี่แหละครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ครับ ประมาณ18 19 ปีนี่แหละครับ ก็ ดูรวมๆก็ อ้วนอยู่นะครับ
ไม่น่าอยู่ ไม่นะ
สาวบิ๊กซี เดี๋ยวลองดิเขาลองปลูกใส่เยอะครับ
ฮะ
พี่ดีอ่ะอากิม ครับผม ก็วันนี้เอา ความหล่อของพี่หนุ่ม กับพี่แก้วแล้วก็พี่โก้มาฝากนะครับก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ
ครับเร็ว
ครับมาเร็ว
ครับเร็ว
แก้วครับสวย
ด้วย
ครับ